สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ AJ นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ AJ BLU-RAY DISC นะครับเป็นเครื่องเล่น AJ BLU-RAY DISC รุ่น D-182E นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับชื่อรุ่นนะครับ เป็น AJ BLU-RAY DISC D-182E นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้มาพร้อมกับรีโมทเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ด้านหลังนะครับมีช่องต่อแบบครบครันเลยนะครับผมเสียบไว้แล้วนะครับผมเสียบHDMI ไว้แล้วนะครับ ด้านหลังก็จะมีช่องต่อ HDMI สายแลนแล้วก็ AV เหลืองแดงขาวแล้วก็ Component แล้วก็ช่องต่อ Coaxial นะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับผมจะมาทำการเปิดเครื่องแล้วก็เล่นแผ่นให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับเดี๋ยวกดเปิดเครื่องเลยนะครับ ปึ๊บ ใช้รีโมทกดเปิดแล้วนะครับแล้วก็หน้าจอก็ติด AJ ขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับจะใช้รีโมทหรือกดที่ตัวเครื่องก็ได้เช่นกันนะครับคุณผู้ชมครับมีคำว่า Hello ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบการเล่นแผ่นนะครับคุณผู้ชมครับทุก format เหมือนที่ผมรีวิวทุกๆเครื่องที่ผ่านมานะครับแผ่น CD Audio ก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะครับ ลองแผ่น CD Audio นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะเป็นอย่างไรกันนะครับคุณผู้ชมครับมีสัญลักษณ์เลขหนึ่งขึ้นมานะครับ น่าจะเล่นอัตโนมัติเลยนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ เดี๋ยวผมเร่งเสียงก่อนนะครับ นี่ครับ เร่งเสียงขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกด next เพลงที่2ไปนะครับ นี่ครับเล่นแผ่นนะครับ เน็กผ่านไปให้ฟังนานไม่ได้นะครับ เวลาที่เราฟังเพลงมันจะติดลิขสิทธิ์ครับนี่ครับอันนี้ MP3 นะครับคุณผู้ชมครับ stop นะครับแล้วก็เอาแผ่นออก MP3 ผ่านไปนะครับคุณผู้ชมครับขออภัย CD Audio นะครับ CD Audio ผ่านไปทีนี้เป็น MP3 นะครับตัวนี้ ลองแผ่น MP3 นะครับ มาดูการอ่านแผ่นของยี่ห้อ AJ กันนะครับ BLU-RAY DISC ยี่ห้อ AJ มาดูกันว่าจะอ่านแผ่นดีไหมนะครับ มันขึ้นมาแบบนี้นะครับมันจะมีภาพถ่ายเพลงแล้วก็วิดีโอครับแน่นอนครับ MP3 ก็คือเพลงให้เราเลื่อนกดลูกศรเลื่อนลงมาที่คำว่าเพลงนะครับแล้วก็กด Enter ไปนะครับ จะเห็นอัลบั้มก็เลือกอัลบั้มแรกเนี่ยครับนี่แล้วก็เลื่อนเพลงแล้วก็กด Enter นะครับมันก็จะเล่นนะครับ เล่นนานไม่ได้นะครับเพลงนะครับติดลิขสิทธิ์ครับเดี๋ยวเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ แหมเล่นดีทีเดียวครับ เล่นแน่นอนนะครับ CD Audio ผ่านไป MP3 ผ่านไปนะครับ ต่อไป เรามา เล่นแผ่นอะไรครับ VCD นะครับ เป็นผลงานของ AJ BLU-RAY DISC นะครับคุณผู้ชมครับ AJ D-182E นะครับตัวนี้ การอ่านแผ่นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาดูกันนะครับ นี่ครับเล่นเลยเล่นอัตโนมัติครับ แผ่น VCD เนี่ย Blu-ray ของ AJ ตัวนี้จะเล่นอัตโนมัตินะครับ ผมใส่แผ่นเข้าไปก็นี่เล่นเลยนะครับ ถ้าแผ่นไหนไม่เล่นก็ต้องกด play เอานะครับคุณผู้ชมครับ VCD นะครับ เล่นปกติครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบแผ่น DVD ครับทีนี้ CD Audio ผ่านไป MP3 ผ่านไป VCD ผ่านไปต่อไปก็เป็นแผ่น DVD นะครับคุณผู้ชมครับ แผ่น DVD นะครับ มาดูกันครับแผ่น DVD ครับ ใส่แผ่นเข้าไปก็มีสัญลักษณ์หมุนอยู่ทางด้านซ้ายมือเราครับ อ่านแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ การอ่านแผ่นของเจ้า AJ BLU-RAY DISC นี่ก็ถือว่า ไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ อ่านแผ่นได้ดีเยี่ยมครับ อ่านแผ่นก๊อปได้นะครับ เพราะว่าที่ผมเอามาลองมีแต่แผ่นก๊อปทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าสุดยอดครับของเครื่องเล่น แบบบ้านๆแบบไทยๆเรานะครับ AJ นะครับนี่ครับมาแล้วครับ เมื่อเมนูมาแล้วก็กด play ได้เลยนะครับ แต่ผมจะ ไม่กดข้ามไม่กด play นะครับ ผมจะ ลองหน่อยก็ได้ครับคุณผู้ชมครับกด play ไปเลยครับ ก็กด play มันก็เล่นปกตินะครับคุณผู้ชมถ้ากด play แบบนี้ ไหนๆก็กดเล่นแล้วก็กด play ลองให้ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังลองดูก็แล้วกันนะครับ เล่นนะครับเอาละครับ ผมจะทดสอบแผ่น Blu-ray แล้วนะครับ แผ่น DVD ผ่านไป CD Audio ผ่านไป MP3 ผ่านไป VCD ผ่านไป DVD ผ่านไปต่อไปก็จะเป็นแผ่น Blu-ray ครับ นี่ครับแผ่น Blu-ray Disc นะครับ Blu-ray Disc สำหรับทดสอบนะครับคุณผู้ชมครับแผ่น Blu-ray Disc ครับ เป็นภาพยนตร์ตัวอย่าง ที่เขาบันทึกลงใน Blu-ray Disc ไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ สำหรับเจ้า AJ D-182E ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ AJ นะครับคุณผู้ชมครับ มีรีโมทนะครับมาใช้งานได้ปกตินะครับ อ่านแผ่นดีเหมือนกันนะครับ เท่าที่ผมทดสอบดูมาแล้วนะครับนี่เป็นภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกภาพยนตร์เรื่อง Ghost Rider ดูนะครับว่า จะเป็นยังไงกันบ้าง ภาพจะดีโอภาพสีสันสวยงามเช่นกันนะครับ เป็นระดับ Full HD ของเขาเช่นกันนะครับสำหรับ AJ BLU-RAY DISC ตัวนี้นะครับ นี่ครับ แม่สีสันก็สวยงามเหมือนกันนะครับ ระบบภาพของ AJ ก็ทำมาได้ดีเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม สำหรับเจ้า AJ BLU-RAY DISC D-182E ตัวนี้ครับอ่ะ นี่ครับ Blu-ray Disc นะครับผ่านไป เดี๋ยวจะลองอีกสักแผ่นหนึ่งแผ่น Blu-ray นี่ครับเดี๋ยวลองแผ่น Blu-ray ให้ดูอีก สักแผ่นหนึ่งนะครับ แผ่น Blu-ray ก๊อปนะครับ เรื่อง Mission Impossible นะครับ Ghost Protocol นะครับ ไปเลยครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ Sisaket Channel ว่างๆนะครับ มาทำการรีวิวขายเครื่องเล่น Blu-ray Disc นะครับ วันนี้ มีอยู่ด้วยกัน 3 เครื่องนะครับ วันนี้ นี่ครับหารีวิวผ่านไปแล้ว Sony แล้วก็ Samsung ตัว AJ จะเป็นตัวสุดท้ายที่รีวิวนะครับคุณผู้ชมครับ มี 3 เครื่องนะครับ ก็รีวิวทั้ง 3 เครื่องนี่แหละครับกด play ได้เลยครับ กด play แล้วก็จะเล่นทันทีครับคุณผู้ชม นี่ครับ แม่แจ่มครับ AJ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาของเขาเหมือนกันนะครับทำมาได้ดีทีเดียวครับ สำหรับเครื่องเล่น Blu-ray Disc AJ ตัวนี้นะครับ แม่สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เครื่องเล่น Blu-ray Disc นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะหายากหน่อยนะครับ เขาไม่ค่อยผลิตมาแล้วนะครับ มีก็เป็นสินค้ามือสองเหมือน ตัวนี้ที่ผมรีวิวนี่แหละครับ เป็นAJ BLU-RAY DISC รุ่น D-182E นะครับ เป็นสินค้ามือสองแต่สภาพดีแล้วก็อ่านแผ่นได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมครับ ผมทดสอบแผ่น Blu-ray Disc แผ่นก๊อปให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับ ถือว่าดีเยี่ยมเลยครับ นี่ครับ สำหรับ Blu-ray Disc เครื่องนี้ยี่ห้อ AJ เครื่องนี้ Sisaket Channel เสนอขายในราคา 1,800 บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ